สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำใบขับขี่สากลค่ะ พาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็เป็นพาสปอร์ตที่สำเนามานะคะ ถ่ายเอกสารมา แล้วก็ เราก็จะมารีวิวการไปทำใบขับขี่สากลนะคะ
ใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศ
สามารถทำได้ทุกจังหวัดเลย ตรงนี้เราไม่ต้องทดสอบสมรรถภาพ ไม่ต้องทดสอบอะไรเลย เดินเข้าไปแล้วก็ไปยื่นเอกสาร จองผ่านแอปนะคะ ดี แอล ที Smart Q นี่ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าจองไงนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เขียนชื่อ
แล้วก็เขียนเบอร์โทร แล้วก็เขียนประเทศที่จะไปนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไปดูว่าเออมันอยู่ในอนุสัญญาเจนีวาหนึ่งเก้าสี่เก้าหรือว่าหนึ่งเก้าหกแปดก็จะมีอายุต่างกันก็คือหนึ่งปีกับสามปีนั่นเองค่ะ
คลิปเต็มทุกคนสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ Saokunsam Channel